อันนี้ของของของน้องนี่ เจ็บมากี่วันละ
อ๋อมาประมาณ
อ๋อหลายเดือนนะคะ
เป็นหลายเดือนสองเดือนนะครับ
พอดีตอนเป็นครั้งแรกก็รถล้มอะค่ะแล้วหมอก็ถอดเล็บ
อืม
อ่าแล้วพอเล็บมันงอกมันก็เป็นเหมือนเดิมอีก
อืม คือแค่นี้เองนะคะ เล็บของหนูนะ ตรงนี้มันหนา
ครับ
ต้องตะไบตรงนี้ให้มันบาง
อ๋อครับ
แล้วเล็บมันก็จะได้ยาวออกมาปกติ
อืม
แต่อันนี้พอมันหนา มันอาจจะแบบใส่รองเท้าเบียด หรือว่ายังไงหนูเลยมาเจ็บ หนูเจ็บแค่มุมนี้แต่หนูไม่ได้เจ็บตรงโคนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า อันนี้นิดหน่อย เพียงแต่ว่ามันเป็นแผล
ครับ
หนูคงไม่ได้ดูแลเรื่องเรื่องเรื่องแผลมากกว่า
ใช่ครับ
อืม หนูจะต้องดูแลเรื่องแผล ล้าง ทำความสะอาด เอาน้ำ เอาน้ำ เอาแอลกอฮอล์เช็ดรอบแผลเนี่ยค่ะ เช็ด ล้างน้ำเกลือ ใส่ยา
กระเด็นกันมา
ขอโทษนะ
เล็บ
ต้องปิด <laughs> ขอโทษค่ะลูก
เป็นคนเล็บแข็งนะ เวลาตัดที่บ้านก็เหมือนครับตัดทีนี้เล็บ
เล็บ
นั่นเดี๋ยวพี่เอามือปะ
กระเด็น
พี่เอื้อมมานะ เคย เคยแบบว่าตัดเล็บลูกค้า ตอนที่พี่เอื้อมอยู่ร้านเก่าเนาะ แล้วเล็บอะกระเด็นไปหาลูกค้าอีกคนนึงที่เขาเป็นชาวต่างชาติ
อ๋อครับ
แล้วเขาก็บอกว่า อุ๊ย เล็บตีน <laughs> พี่เอื้อมก็เลยแบบว่าขำมากเลย คือเล็บกระเด็นไปหาเขาไง ใส่ภรรยาคงสอนเขาว่าตีนอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกเล็บตีน เดี๋ยวพี่เอื้อมขอเอามือบังก่อน เดี๋ยวกระเด็นไปหาน้อง เวลาหนูตัดเล็บตัดแบบโค้งๆ
ครับ
ถ้าพี่เอื้อมตะไบตรงนี้หนูจะเจ็บไหมอะกดอย่างนี้หนูเจ็บไหม
เจ็บครับ
งั้นพี่เอื้อมยังตะไบไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ พี่เอื้อมขอเลาะยางยาง เราต้องคอยแต่งเนื้อนะคะ ถ้าเราถอดเล็บมาเนี่ย อุ้ย อะไรลูก
มันเจ็บครับเป็นเนื้อ
ไม่เลย นี่เนื้อตรงนี้แข็งมาก ต้องคอยแบบหนีบเนื้อตรงนี้ หนูร้อง นึกว่าพี่ พี่เอื้อมนึกว่าพี่เอื้อมตัดเนื้อหนูเลือดออกเนี่ย
มันน่าจะโดนเนื้ออ่อนนิดนึงนะครับ จะมีแบบเนื้อแข็งเนื้ออ่อนเลยแบบ
หนูกลัวมากอะ
ค่อนข้างเสียวครับ
ทีนี้เสร็จ ตรงนี้ของหนูอะ มันเป็น เป็นหนอง
ใช่ครับ
คอยตัดออกก่อน อืม เดี๋ยวนะ ต้องค่อยๆตัด เจ็บไหม
ไม่ไม่เหรอครับ
เมื่อกี้ถูกอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ฮะ แค่นี้เอง มันดูเพราะว่าหนูเป็นแผล
ครับ
อืม แค่นี้เองลูก อันนี้ออกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ พี่เอื้อม พิษอันนี้ลูกค้าหรือ อันนี้พี่เอื้อมจะต้องตัดออกบ้างนะ
ครับ
นั้นเดี๋ยวพี่เอื้อมจะต้องตะไบตรงนี้นะ
ครับ
พิษถามสิว่าใช่ลูกค้าไหม ไม่ต้องกลัวค่ะ
แต่ไม่ครบอะค่ะ
คือถ้าเราถอดเล็บนะ เราจะต้องคอย ถ้าเราถอดเล็บ เราจะต้องคอยแต่งเล็บที่มันหนา ค่อยๆตัด ค่อยๆตัด แต่เราจะต้องแช่น้ำตัดนะคะ ไม่ใช่แบบตัดแห้งๆ เขี่ยทำความสะอาดเอา แล้วก็เล็บตรงนี้ที่เป็นสีขาวนะ เดี๋ยวมันจะเป็นสีแบบฟอๆ เหมือนเล็บเป็นเชื้อรา เราไม่ต้องตกใจนะที่เล็บที่มันดูเป็นตาย เพราะว่าหนูโดนหนอง หนองกัด กัดหนองอะ
ครับ
เนื้อมันก็เลยตาย หนูก็คอยตัดตรงนี้ออก ตัดออกเรื่อยๆ
ครับ
แล้วพวกนี้เดี๋ยวใช้น้ำเกลือล้าง
ครับ
ล้างแล้วก็ทำแผล อ่ะเดี๋ยวพี่เอ็มกดก่อน เจ็บไหม
ไม่นะครับ
เจ็บไหม
ไม่ครับ
อืม แค่นี้เอง เป็นเพราะน่ากลัว เพราะดูเป็นแผล
ครับ
อ่ะที่พี่เอ็มล้าง